จังหวะธรรมชาติครับจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละโดดไปหนึ่งทีโป๊ะหนึ่งทีปาดหนึ่งทีเพื่อนยังไงเฮ้ยแม่งเอาว่ะแม่งเอาว่ะเทลเทลแม่งเอาว่ะตอนนี้ยังไงเทลไม่รอดแล้วโดดไปปาดหนึ่งทีสองทีเอ้ยแหลกแหลกกูแหลกไอ้เหี้ย กูแหลกยังได้ยังได้พี่ยังได้ โอ้โหเมื่อกี้แหลกอะไรไม่รู้นะ
Now let me open this door.
อ่ะเอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะอยู่ผมยูชินครับช่องยูช่องใจจะมีใจเป็นโอตาคุอิงครับเย่พบกันในเช่นเคยฮะวันนี้ผมเกม AoV นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Ryoma นั่นเอง Ryoma นี่ก็จะเป็นฮีโร่ที่ผมว่าว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะก็จะเป็นแบบสไตล์แบบไง offlane อะไรอย่างงี้นะฮะถามว่าโหดไหม Ryoma ก็โหดนะ patch นี้ก็แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ patch นี้ peak ๆก็จะมีคิวเรนอะไรอย่างงี้คิวเรนแล้วก็ อะไรนะไอตัวไอตัวใหม่ตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรลืมละไอตัวนี้มันอมตะนะ ชื่อว่าอะไร เออช่างมันลืมชื่อนะฮะตัวใหม่ๆไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้เลยลืมชื่อไปโอเคจะเป็นไงก็มารับชมนะสำหรับ Ryoma skin legend ผมนะ skin นี้ผมชอบนะแม่งเป็น skin แบบซามูไรอะไรอย่างงี้แต่มี skin ยาคุซ่าผมซื้อไม่ทันด้วยตอนลดราคารอมันลดอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยซื้อโอเคมาเริ่มมาเลย
เอาล่ะครับกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมคนดูเต็มทุกที่นั่งพังกันยับแน่แมตช์นี้
โอเคนะครับ นี่นะฮะ ผมก็จะมา offlane นะครับ อันนี้ผมเล่นในคอมนะฮะภาพมันก็จะสวยมากนะครับ ดูดิครับภาพแม่งแบบลื่นไหลอลังการงานสร้างมันนะภาพเล่นในคอมเนี่ย เล่นในคอมนี่บางคนอาจจะเห็นผมเล่นบังคับแบบงึกงะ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 อะไรนะฮะก็ขออภัยนะครับเพราะว่า อันนี้ผมเล่นในคอมครั้งแรกนะกำลังฝึกเล่นในคอมนะครับอาจจะบังคับโง่ๆกังๆหน่อยก็ขออภัยนะ โอเคนะครับนี่ผมใช้เมาส์กดเลยนะ ก็อาจจะดูงื้องะหน่อยนะ โอเคแต่ก็จะพยายามเล่นนะครับเล่นในคอม โอเคกดไปครับ โอเคฮะเล่นในคอมนี่ถือว่าผมชอบอย่างหนึ่งนะคือภาพมันสวยเว้ย เดี๋ยวเจอกันนะรุงรุง โอเมนยังไงเนี่ยหอกที่ยาวต่อหนึ่งทีเพื่อนถอย ตอนนี้ก็ระวังอยู่นะครับ มาดิครับมาดิครับปาดทีนึงฮะโดนเจ็บไป อัดหนึ่งทีครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนแม่งยิงเจ็บแม่งยิงเจ็บอันนี้ผมเอารุนดูดเลือดมานะ ผมก็จะสู้มาแหละเอ้ยมามาหน่อย carry มาหน่อย carry ตีไปหนึ่งสองสามสี่สลิมสลิมมึงไปไหนสลิมปาผิดที่โดดหนึ่งทีฟาดหนึ่งทีสลิมสลิมสลิมอีกทีนึงโอ้โห
ตดยังไม่ทันหาย
ผมได้ first blood นะ
เหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
มันก็ได้ buyback ไปนะ
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของกาเรตเบลด้วยครับ
โอ้โหแลกกันไปนะครับสลิมมาช้านิดหนึ่ง โอ้ยอย่างน้อยก็ยังดีกว่าตายตายเดียวนะครับแลกๆกันไป ตามจริงเมื่อกี้ผมอาจจะ ถ้าผมเล่นโทรศัพท์ผมอาจจะเล่นดีกว่านี้ <laughs> ผมพูดเลย อันนี้ผมเล่นในคอมเว้ย อาจจะกัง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 กันหน่อยก็ขออภัย โอเคนะไว้ตอนนี้ผมก็มี Butterfly Farm นะครับ โอเค เอ้แต่กระต่ายผมวิ่งมาไกลมากนะ <laughs> กระต่าย roam เลยรอบนี้ <laughs> โอเคครับมามา ใจเย็นร่มๆนะครับ มาดีครับ มันก็เครื่องผมเหมือนกันแหละ ตีไป โอเคกระแทกนี้ไม่โดนนะครับเล็งว่า เล็งช้าไปหน่อย skill แม่งไม่ชินจริงๆว่ะ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับปืนบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟโดนละโดนมาปาดทีหนึ่งปาดว่าว <laughs> skill <laughs> ทำไม skill กู skill โง่ๆอย่างไร แม่งเล่นยากเหมือนกันเลยเล่นในคอมยังไม่ชินนะยังไม่ชินนะครับดึงอะไรของมึงวะแกก <laughs> ปาดหนึ่งทีครับทักทายก่อน โอ้โห ลุงโมเลนกูเปรี้ยวหรือกันจังวะ ลุงเดี๋ยวเจอกันปาดหนึ่งทีครับ โอเคอันเตะชิงชิงวับดูดเลือดคืนโอเคมาดิมาดิลุงมาดิลุงเหมือนหล่อลุงมาดิมาดิลุงทีหนึ่งลุงอย่าหนีดิโอ้โห มาครับมาครับ แต่เดอะแฟตกูแม่งเปรี้ยวเหลือเกินไอ้ <laughs> ไปไหนกูไม่เดอะแฟต โอเคโอเคใจเย็นร่มครับ มาฮะ จังหวะนี้หนึ่งหนึ่งได้ลุง <laughs> แต่มึงมาสองอ่ะ <laughs> ไอ้งงไว้ทีมผมมันไม่มี roam เหรอไอ้เหี้ย <laughs> ทีมมัน roam แบบวิ่งขึ้นวิ่งลงนะแต่ทีมผมมา roam แม่งยืนป้อมเหี้ย บางคนแบบ เล่น roam ผิดนะ <laughs> เคลียร์เลนก่อนไม่เป็นไร โอเคออกดาบก่อนนะครับ เรียวม้านี่ถามว่าออกขวานกับดาบไหนดีกว่ากันนะผมว่าออกดาบนะครับว่าดาบมันจะเป็น damage เอง แบบตีครั้งต่อไปหรือ skill ครั้งต่อไปก็จะเป็นโบนัส damage นะครับถือว่าแรงอ่ะแรงชิบหอย โอเคครับ แล้วก็สิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งของเรียวม้าคือ Frost Cage นะครับสำหรับใครที่เล่นสาย balance นะหรือสายไฮบริดนั่นเอง ลุงทำอะไรของลุงว่าชิบหายกูพาวกูว่าโอ้ย skill โง่โง่แล้วกู <laughs> ตีไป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 ไงลุงกูถอยหนึ่งทีสองทีสามทีทิมหนึ่งทีโหยเกือบตาย
ถึงจะตัวเล็กแบบเมสซี่แต่พี่ว่าฝีมือน้องยังห่างนัก
ไอสัตว์ กูเกือบตายอ่ะ ตอดไปหนึ่งทีครับ โอเค มาได้เวลาป้อม ตีไปปาดหนึ่งที โอเคไม่มีใครมานะครับได้ป้อมนะครับป้อมล่าง ได้แล้วถอยนะฮะ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
ป้อมสู้ถูกทำลาย มา เอามังกรต่อนะครับตีไปดูดเลือดชิงชิงวับ ขออ้าวบัตเตอร์ไฟกูแบบโอ้โหบัตเตอร์ไฟแม่งเล่นเป็นเว้ย ฟาร์มผมเล่นเป็นนะฮะก็คือแบบว่าไงเห็นแบบ offlane เลือดน้อยนะครับเลยให้เลือดผมนะผมจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเองแม่งไม่โดนอะ โมเลนโมเลนโมเลนก็เริ่ม save แล้ว โดดปานขี้โมเลนกด skill หนึ่งวิ่งหนี กูก็เจ็บจังไว้ โอเคซื้อของก่อนป้อมศัตรูถูกทำลาย ฟาร์มนะครับขอเก็บ stat หน่อยเพื่อน กดไป กดไป โอเคตีนกครับเก็บ stat โดดไปหนึ่งที ตีไป โอ้ยแม่งไปออกกลางกันแล้วอ่ะ ผมขอเคลียร์คลิปชุดนี้ก่อนแล้วกัน ตีไปหนึ่งสองสามสี่ มันจะได้แบบไงแบ่งมากันล่างนะครับถ้าไม่มากันผมก็เอาป้อมในผมบอกเลย อุ๊ยอุ๊ยแม่งเอาแล้วว่ะต้องไปช่วยเพื่อนแล้วไม่ได้แล้วตอนนี้ เพื่อนเข้ามาแล้วยังไงยังไงยังไงเราจังหวะนะฮะจังหวะธรรมชาติครับจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละโดดไปหนึ่งทีโป๊ะหนึ่งทีปาดหนึ่งทีเพื่อนยังไงเฮ้ยแม่งเอาว่ะแม่งเอาว่ะเทลเทลแม่งเอาว่ะตอนนี้ยังไงเทลไม่รอดแล้วโดดไปปาดหนึ่งทีสองทีอุ้ยแหลกแหลกกูแหลกไอ้เหี้ย กูแหลก
โอ้โห ยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ยังได้ยังได้พี่ยังได้ โอ้โหเมื่อกี้แหลกอะไรไม่รู้นะ
โว้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
เคลียร์คีไป เดี๋ยวออล่างแล้วกันเพื่อน
ไว้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอ
โอ้โหบัตเตอร์ไฟ double kill ไปฮะผมเปิดเมื่อกี้ไงถ้าผมไม่มาไม่ได้
ฮะ
kill หรอกเพื่อน โอเคครับมามามาเดี๋ยวป้อมล่างกัน โดดไปอีกทีปาดไปฮะ เลี้ยวมายอดนักปาดนะฮะ โอเคตีป้อมไปตีป้อมไปโดดหนีครับไม่สู้นะ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
stun หนึ่งทีครับยังไง ulti ชิงชิงวับอะจะโบกพี่วะล่ะ มาเดมาเดโมเรน เพื่อนกูตายยับยับฮะกลางกูรอดหรือเปล่าไม่น่ารอดนะอารัม เฮ้ยแต่บวกกันแล้ว บวกเลยบวกเลยเพื่อนมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
กาลีตายไปฮะ โอเคเคเลนครับ รอจังหวะธรรมชาตินะฮะ จังหวะนี้ผมก็น่าจะเดินเกมได้แหละพอป้อมแม่งแตกไปสูงเลย จังหวะเดินจังหวะดันอะไรผมก็น่าจะได้แล้วครับ เบาะตบทีนึงกูจะได้ไม่ไม่ได้เฮียสลิมได้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ carry มันตีแล้วมันกระจายด้วยได้ slow ด้วยไม่เป็นไรครับให้ carry ไป โอเคได้ spear แล้วนะครับเจาะเกาะเป็น stat นี่เองฮะ โอเคครับต่อไปก็เป็นฟอสเคนนะฮะคือเอามาตีปาดนี่ครับ ปาดเป็นแบบน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ ตีไปกาลีด้วยกาลีด้วยเด็กมันเปรี้ยวเด็กมันเปรี้ยว โอเคฮะ มาครับมาครับ โอเค ทีมผมก็ ตอนนี้ก็แยกกันฟาร์มอยู่นะไม่มีใครคิดจะออกกับผมเลย <laughs> ผมรอออยู่ด้วยเห็นอย่างเงี้ยโอเค เอาแก๊กมึงนี่แหละกูปาด ulti ชิงชิงวับไปฮะ slow หนึ่งทีตีลังกาถอยหลังอยู่ข้างหลังไม่ไม่อยู่เฮ้ยพลาดกูพลาดแล้วกูพลาดแล้วเพื่อนโอเคตีหนึ่งที ulti ชิงวับ
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า
บัตเตอร์ไฟมาช่วยเธอดีฮะ รอดครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ชิงวับชิงวับ โอเคผมจะไม่กลับแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมฟาร์มต่อเลยเอาเลือด แล้วก็ออต่อ ตีไปครับ ตอนนี้เพื่อนผมออแล้วนะ โอเคเลือดผมพอมีละ เดี๋ยวออเลยออเลย ตีไปตีไปชิงว่าไปอุ้ยแพนด้าแพนด้าแพนด้าจะเอาน้องริมผมเว้ยแพนด้า โอเคนะครับ ใจเย็นร่มๆเดี๋ยวเอาป้อมนี่แหละกาลี เนี่ยท่า ulti นี่แหละกาลีเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรเจ็บอะถ้าโดนแบบโดนมันจังหวะไล่นะตายชัวร์ๆนะครับ มาดีครับมาดีครับปาดหนึ่งทีฮะอุ้ยว้าว เขินนี่กู อืม โอเคข้างบนนะใจเย็นลมๆนะครับรอนะจังหวะธรรมชาติบดไปปาดกาลีอีกที skill ulti ไปโอ้โหร้อยเจ็ดสิบบาท
จังหวะนี้บอลเช็ดคางโกอุทานเช็ดแค่กันเลยครับ
แพนด้าอีกหนึ่งตัวครับโป๊ะหนึ่งทีโอ้โห
โอเทพขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พาเข้าทีมชาติเลยครับ
สองร้อยบาทตีป้อมเพื่อนตีป้อมตีป้อมเพื่อนตีป้อมนั่นแหละสวย จังหวะธรรมชาติชัดเมื่อกี้นี้ โอเคฟอสเคตมาแล้วครับ โอ้ยป้อมตีกูเจ็บจังวะ แม่งเล่นในคอมเนี่ยแม่งแบบไม่ค่อยชินอะไรนะยังยังไม่ชินกับปุ่มแต่ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนกูถอยแล้วไอ้เหี้ย carry มันมานะครับถอยก่อนถอยก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์คลิปกลางอะ มา โอ้ยเดอะแฟตกูเหี้ย เดอะแฟตกู solo queue เดอะแฟตโอ้โหแต่โดนกาลีเก็บไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มป่าไหมแหละตัดคลิปไป มาฮะ ยังไงจ้าอุ้ยบูบูแต่การีอยู่นี่นะเอาเกินการีไปไหนจ้าอุ้ยปาดไม่โดน เทลเข้ามาดิเทลเข้ามาดิล่อล่อนะล่อก่อนจะมาไม่ไม่ล้ำนะฮะ ผมรอโดดโอ้โหแต่การีก็เจ็บชิบหายไม่มีกันเวทสักชิ้นเนี่ยกู โอเคไม่เป็นไรนะครับต่อไปก็ขวานน้ำแข็งนะ <laughs> อันนี้ผมจะเล่นแบบเรียวมาแบบสายแบบถึกๆหน่อยนะครับก็คือจะได้ยืน skill อะไรอย่างเงี้ยต่อได้นานๆนะ โอเค เพราะว่าเรียวมามันเป็นฮีโร่เอาง่ายนะมันมี ulti มานะก็คือมันตีฮิตแล้วเป็นแบบไง แล้วได้เลือดนะครับมันเลยดูเหมือนเป็นแบบฮีโร่แบบ fighter กึ่งแทงนะเรียวมาก็คือออกเกาะหน่อยก็ดีนะครับ จะได้ยืน skill แบบนานๆนะฮะถือว่าโหดเหมือนกัน โอ้ยเทลเทลมันจะเอาอะเทล ยังไงจ๊ะ รอนะ อีกกี้ใครไลน์มาขอโทษทีนะลืมปิดไลน์ โอเคครับมา เดี๋ยวตีก่อน เพื่อนกูแม่งก็ขยันเอามังกรจริงๆนะ <laughs> ผมก็เนี่ยดันป้อมอย่างเงี้ยนะครับ โอเคตรงกลางอ่ะต้องบวกแล้วเพื่อนยังไงจ๊ะ โอเคฮะกระแทกหอกทีนึงหายไปหนึ่งตัวครับ
โอเทพขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พาเข้าทีมชาติเลยครับ
กาลีตายไปเพื่อนตีป้อม ตีป้อมเปาะปาดหนึ่งทีนะโอ้โหเลือดป้อมเราเยอะลบไปทีนึงครับ โอ้โหคิดว่าเข้มนะฮะดึงไม่โดนเลย
นี่มึงเป็นญาติกับบาต้าปะเนี่ยหุบท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
ตีไปเอาเลือดก่อน โอเคครับขวานน้ำแข็งได้แล้วจะเป็นอะไรที่โคตรโซโลอ่ะรอบนี้กูปาด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเอากลางนะฮะอุ้ยสลิมเอาบนได้แล้วครับเดี๋ยวผมเอ้ยผมเอาล่างเลย ดันล่างนี่แหละดันเรื่อยๆ สลิมล่อไว้ลูกล่อไว้ล่อไว้เพื่อนมันติ๊กเอามังกรมาอารัมเอ้ยเอาไว้เนี่ยฮะ Dark Slayer แล้ว เอา Dark แล้วก็มานะครับ Dark นี่มันตัวเป็นตัวอะไรวะ Dark เลยแม่งเป็นเหมือนแบบเป็นมังกรก็ไม่ใช่นะเป็นคองก็ไม่ใช่นะเป็นอะไรวะก็ซิล่าเหรอวะ เรียกมันก็ซิล่าแล้วกันนะ แม่งดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรตีไป โอเคนะครับอันนี้ผมก็เล่นงะๆหน่อยนะ ไม่อาจจะไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะไม่ได้ตั้งใจกับใครก็ขออภัยด้วยนะครับอุ้ยผมได้มังกรด้วยผมเป็นคนฮิตสุดท้ายนะผมปล่อยเลนล่างนี่แหละ ให้มันดันไป เดี๋ยวผมดันล่างนี่แหละ เพื่อนดันกลางมาหน่อย สวยจ้ากาลีอันติไล่เลย แก๊กมันดึงอะไรของมึงวะแก๊ก สลิมก็รอดันบนนะครับ สลิมรอขึ้นบนเหมือนกันนะ โอเคครับมาดิแพนด้าแพนด้าเข้ามาปาดหนึ่งทีครับ slow ไปหนึ่งที skill สองโป๊ะโหหายไปครึ่งหลอด เกือบหมดหลอดอะ ถ้าผมออก damage จริงๆนะผมแบบตายมันตายแล้วนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ออก damage ไงเดี๋ยวผมตีป้อมละ ตีป้อมปาดป้อมหนึ่งทีตีไปสองทีสามทีชิบหายแม่งมาสองตัวเหี้ย กูไม่รอดแล้วเหี้ยโดนป้อมตีโดนหมีแพนด้าตี
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของกาเรตเบลด้วยครับ
ตายโง่เลยกู โอเคนะครับแต่ทีมผมก็ฆ่าไปเยอะเหมือนกันนะ โอเคมันตายสามตายสี่โอเคนะน่าจะจบ จี จี ได้นะครับ
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
รอบนี้เรือม้าผมอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเล่นในคอมครั้งแรกไงเนี่ยแต่สกอร์ก็ไม่น่าเกลียดนะค่าห้าตายสอง assist หกนะฮะโอเค
พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต.
รอบนี้ก็ไม่น่าได้เอ็ม วี พีนะฮะ โอเคนะใครสำหรับใครที่ชอบคลิปเรียวมาผมนะฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และ subscribe กดปุ่มไลค์นะจะกอบว่าเป็น เป็นสปอนเซอร์หลักคอยสนับสนุนผมนะกดเลยจุ๊บๆกันเลยปุ่มไลค์กดฟรีช่วยกดครับปุ่มไลค์กดเลยโอเคยังไงก็วันนี้มีว่าขอบคุณครับที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับ bye See you next game ครับผม yeah.